สำหรับเรื่องของสภาพเศรษฐกิจการงานที่มีผลกระทบที่จะมีโอกาสโดดเด่นและรุ่งเรืองกันบ้างนะครับสำหรับ ปีนี้ปี 2568 ก็จะเป็นพลังงานของธาตุไฟปีมะเสงนะ งานหรือว่าธุรกิจที่มีโอกาสเด่นนะแล้วก็รุ่งเรืองนะครับนั่นก็คืองานเกี่ยวกับการก่อสร้างแต่อาจจะไม่ใช่งานก่อสร้างที่เป็นบ้านเป็นหลังๆนะครับจะเป็นแนวของการต่อเติมการตกแต่งให้มีความสวยงามงาน built-in ต่างๆรวมถึงงานก่อสร้างที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน เช่นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ตั้งแบตเตอรี่นะครับติดตั้งระบบ smart home หรือว่าระบบที่ทำให้บ้านนั้นประหยัดพลังงานมีโอกาสเติบโตได้กลุ่มงานที่เกี่ยวข้องกับดนตรีแล้วก็ศิลปะต่างๆนะครับอันนี้ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการแต่งเพลงนะการแสดงต่างๆปีนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามีโอกาสเติบโตนะเรื่องของเทรนด์สุขภาพนะครับใครที่อยู่ในวงการสุขภาพอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพการกายภาพบำบัดการดูแลผู้ป่วยหรือเรื่องของอาหารเสริมสุขภาพนี่หมายถึงเรื่องของความสวยความงามด้วยนะครับเรื่องของสกินแคร์ต่างๆใครที่อยู่ในธุรกิจแบบนี้เนี่ยก็ปีนี้ก็เป็นปีที่เรียกว่ารุ่งเรืองครับเพราะว่าดาวที่เป็นดาว9บวกกับพลังงานธาตุไฟก็จะเป็นเรื่องของความสวยความงามเรื่องของงานศิลปะนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ก็จะเป็นธุรกิจที่มีความโดดเด่น เรื่องของการเกษตรก็จะมีความโดดเด่นเช่นเดียวกันแต่ต้องเป็นเกษตรที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาปรับใช้ เริ่มตั้งแต่กระบวนการผลิตนะครับการแปรรูปแล้วก็การจัดจำหน่ายนั่นเองนะครับถ้าเป็นเกษตรแบบเดิมๆอาจจะอยู่ยากนิดนึงในปีนี้นะครับเรียกได้ว่ามีการแข่งขันสูงนั่นเองนะครับแล้วก็รวมถึงสภาพแวดล้อมอาจจะทำให้พืชผลผลิตมีอัตราส่วน น้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องนำเทคโนโลยีต่างๆคอยดูแลเอาใจใส่อย่างดีก็จะได้ผลผลิตทางการเกษตรที่ดีนะครับเรื่องของอาหารนะครับยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องนะเกษตรก็มาพร้อมอาหารนะครับอันนี้ใครที่ทำเกี่ยวกับอาหารการคิดเมนูใหม่ๆนะครับการออกลายผลิตภัณฑ์ใหม่ๆก็เรียกได้ว่ามีโอกาสเจริญเติบโตนั่นเองนะครับเรื่องของไฟฟ้าพลังงานเทคโนโลยีอันนี้ มาเรียกว่าอยู่ในเทรนด์ด้วยแล้วก็เป็นปีของธาตุไฟธาตุไฟนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพลังงานอยู่แล้วใครที่ทำเกี่ยวเรื่องพลังงานต่างๆนะครับก็มีโอกาสที่จะเติบโตโดดเด่นในปี 2568 นะครับต่อมาเป็นเรื่องของการสอนบ้างครูอาจารย์ไลฟ์สดขายของต่างๆนะครับอันนี้ก็มีการเจริญเติบโตนะครับเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวเรื่องเทคโนโลยีเกี่ยวกับ การใช้เรื่องของความสวยความงามนะเรื่องของความคิด ความรู้อันนี้เป็นเทรนด์ที่ดีมากนะครับก็ใครที่มีกิจการอยู่ในเทรนด์ที่รุ่งเรืองของปี 2568 นะครับก็เรียกได้ว่ายินดีด้วยนะครับคุณมีโอกาสรวยเฮงปังนะครับแต่ถ้าใครที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับธุรกิจอย่างนี้นะครับก็ลองมองหาโอกาสนะครับหยิบจับเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับมาใช้อย่างน้อยๆก็เรียกว่าเสริมทำให้เราเนี่ยมีโอกาสเจริญก้าวหน้ารอดพ้นปีนี้ไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะ